แต่เขาดึงน้ำก็บ่ถือ
เป็นอะไรนั่งจมยังละยาย
ฮะ
สวัสดีครับผม
อืมนั่งจมมามันบัดมันเขียนให้ผู้อื่นถือบัดเจะของซื้อน้ำก็บ่เขาเนาะกระสุนที่บาทนี่
ศูนย์
เออ
โอ้ย
คันนี้ดัมโมเขียนให้คันคอยบ่ซื้อน้ำมันออกเป๊ะๆเลยยังว่า
เออ มือนี่เจ้าจะซื้อเด้อสันเด้อ
เอ้ยข้อยก็อยากได้เงินเนาะ
ว่า FC มันถือมันก็สิโอนให้แน่หวะ
เอ้ย
มันกินยากเนาะบ่มันบ่คือซื้อเจ้าของเนาะ
แมน
เลขออกปุ๊บได้เงินเลยสิเนาะ
แมนเออ้
เออ โอ ยเอาผู้ใดสิจ้างยายสวยบ่ให้ซื้อเลขน้องนะโมแน่
โอ้ยแม่นี่ลีเด้
แม่นวะ
กันคอยบ่ซื้อเป๊ะๆเลยมันเข้านี่
อืม
จนมาก็จีกกระดาษพิมพ์มาละว่าโอ้ยก็สิขาทิมบ่อีนี่ฮึ
อ่ะเว้ย เออ เจ้า
มันบอกว่านางฟ้ามาเกิดบอกแต่ผู้อื่น
เออ
บัดผู้เลี้ยงบ่บอกยังวะ
ใจหายอยู่เลย
บอก บอกแล้วเฮาซื้อนำบ่เขาได้ล่ะกันลองคอยบ่ซื้อเบิ่งนี่เป๊ะเลย
อันนั่นแหละว่าผู้ใดสิจ้างบ่ให้ยายสวยเศร้าสื่อเนี่ย
บ่มีผู้ มันบ่มีผู้จ้าง
หาบาทก็เอาได้นี่
เออ
เออ
เลขไงก็คือกันเห็นบ่ข่อยบ่ซื้อนั่นเขาทั้งล่างทั้งเทิงนั่นลากเทิงโอ้ยจะเป็นนายสาข่อยจะว่า
นั่นโอ้ยเจ้านี่เจ้าในโต้คัดลาบเขาอีหลีวะ
แม่นมันตัวคัดลาบอีหลีตัวนี้ข่อยว่า
เจ้าจะซื้อเด้อมื้อนี้เด้อ
เฮ้ย
อ่าเดี๋ยวค่อยบอกแล้วว่ามี FC บ่ <laughs> สิจ้างไว้เจ้าซื้อ
โอ้ยเนาะ
เออเลขเลขเล่า
เด็กเล่าว่าสิ
อืม เออมื้อนี้
เออ
ตัวใดล่ะยายสวย
นั่นเด้ของไอ้น้ำโมนั่นคันว่าเฮามันเขียนให้คันซื้อนะเออยามใดมันเขียนให้จังซี่คันก็ซื้อน้ำปั๊บมันสิบ่ออกให้เจ้าดอก
ถ้ายามใดบ่เลขน้องนโม มันเข้านี่ แสดงว่าเจ้าบ่ได้ซื้อ
เออ
ถ้ามันบ่เข้าปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเจ้า
แม่นซื้อ
ซื้อโอ้ตานายหลายวะ
เออข่อยมันดวงช่วยยังวะ
เอาเอาเดี๋ยวไปเอาเลขน้ำโมพร้อมๆกันมื้อนี้วันจันทร์ทำ
อืมเออ
ผมมัดผมด้วย
ปาดก่อนเข่ากล่องเพิ่นหูจักแต่งตัว้พร้อมตัว
โอ แต่งตัวแต่งตัวก่อน
เออบ่ธรรมดาเด้นี่
เออ
เออซุมื้อนี่แต่งตัวเข่ากล่องพร้อมนะ
แต่งตัวก่อน
ว้ายเอาฮอลลิปสติกมาแล้ว
มัดผม
เออบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
เด็กมีเส้นนะ
อ่า
เอาหวีผมหรือยังลูกหวีผมหรือยังคะ
หวีแล้วหวีจนได้ปุ่นล่ะ ติด
อ่าติดโบเรียบร้อย โอ้มือนี่ใส่เสื้อหมีพร้อมด้วยนี่
อ่า อ่า มีแพนด้า
หมีแพนด้า
ไม่ใช่หมีเนย
ฮะ
หมีเนย
หมีน้อย
อืม เอาเสร็จยัง
อ่ะมา
อ่า FC รออยู่
FC รอแล้วลูก
มานั่งลูกนั่ง
อ่าวางก่อนเครื่องสำอางวางก่อน
อ่ะเขียนคิ้ว เขียนคิ้ว
โอ้ยสงสัยสิขี่
อ่ะเขียนคิ้ว
โอ้ยมันนาน
รถอยู่ไปรับสายดอกเบาที่เอ้ย
ว้า
อ่ามามามาอ่ามานั่งอยู่ตรงนี้ สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
อ๋อสวัสดีค่ะก่อน
อ่าเอามานั่งก่อนเร็ว
นั่งดีๆ นั่งดีๆ
นั่งดีๆลูกมา
ๆเออโอ้ไปไหว้พระแล้ว โอ้ไปไหว้พระก่อน
ไปไหว้พระก่อนบ่
เอาไว้แล้วไหว้พระ
เอ อพุ่น
มันมักไหว้
อ๋อ
เพิ่นไป
พระเฮ็ด
ไหน
ขอก่อนเพิ่นไปขอก่อน
จังได
ไปไหว้พระบ่ลูก
เอาไปไหว้พระแล้วไปไหว้พระแล้ว
ฮะ
เอาเขียนคิ้ว เขียนคิ้ว
นั่นล่ะ
อ่ะไปทำอะไรมา
เขียนคิ้ว
อ้าวนั่งลง
เขียนคิ้วอ่านั่งลงนั่งลงอ่านั่งดีๆอ่าเก็บยายเก็บไปตรงนี้ให้
นั่งดีๆ
อ่าอ่าอำนวยความสะดวกให้เขาหน่อย เพราะว่ายายนี่ได้อยู่ได้กินกับน้องนโมนะทุกวันอ่ะนั่งลงดีๆครับ
นั่งลงลูก
แต่กินอยู่น้ำมันน่ะละ
เออ
ที่ว่า
ไหนหันหน้ามางี้หันหันมาทางนี้ เออ เออเออ
หันหน้าดีๆลูกหันหน้าดีๆเอา
โอ้ปากสีชมพู
อ่าปาก
หันหน้าดีๆค่ะ
เลยวะ
สีอองตองเลย
หันหน้าดี
สวัสดีค่ะ
สนี่อ้าว
สวยๆก่อนลูก
สวัสดีก่อนสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะวันนี้หนูจะมาเขียนเลข
หนูจะให้
อ่า
เลขลาว
มันแม่นเลยทีเนี้ยเนาะ
วันนี้วันจันทร์หนูจะมาเขียนเลขลาวให้อ่ากับพ่อพ่อแม่แม่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
โอ้ย ผมแม่เขียนมันก็บอกเขา
อ่า น้องนโมฝันหรือยัง
พอแล้ว
ฝันว่ายังไงลูก
สั่งอะไรไม่รู้อะ
พพูดดีๆครับ พูดช้าๆชัดๆ
ฝันว่าอะไรคะ
พูดชัดๆค่ะ
จำได้ไหมลูก
ฝันว่ายังไง
แล้วคนเก่งพูดชัดๆ เอาไว้นี่ก่อน
เอาเอาเอาเล่าความฝันให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังก่อนเร็ว
แหละพูดชัดๆพูดเหมือนผู้ใหญ่เลยนั่งคุยดีๆ นั่งพักเพียกดีๆคุยสวย
นั่งนั่งดีๆนั่งดีๆ ออกโทรศัพท์นะนี่
ๆเออ ออกโทรทัศน์นะเนี่ย
เอออ่านั่งดีๆ
เดี๋ยวเขาเห็นอายเขา
เออ
เก็บดีๆ
เอา
นั่งดี
มาเล่าความฝันให้ตาฟังก่อนเร็ว
อืมเราไม่เขียน
แล้วเออไม่ไม่ไม่เล่าก็ได้เออมีปู่มาบอกเลขไหม
ๆเออไม่เขียนมานี่
ปู่มาบอกเลขไหม
โน่นมองกล้องโน่น
ปู่บอกเลขหรือเปล่า บอกเลขอะไรครับ
เดี๋ยวก็เขียนให้อีก
นะเดี๋ยวฟังก่อนเอาเลขอะไรครับ
แปด
ฮะ
แปด
แปดอะไรครับ
แปดสอง
แปดสอง
แปดสองหรืองวดนี้
ศู นย์
แปดสองศูนย์
แล้วก็ห้า
ห้าอะไรครับ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เองแค่นี้พอ
แปดสองศูนย์กับห้าเจ็ดให้แค่นี้พอ
ให้แค่นี้ก็พอ
ไอ้นี้เป็นรัฐบาลไทยนะ ถ้าเขาฝันนี่มันจะออกรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
อืม
อ่า แต่ว่า
หยุด
ฮะ
ด้วยกัน
แต่ยังไงคนสุรินทร์จะเอาเลขลาวใช่ไหม
ก็คู่กันแหละ
แปดสองศูนย์กับห้าเจ็ดเขียนไว้ก่อน
อ่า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 
ชอบกัน
แปดมันเดี๋ยวมันสิหลงเดี๋ยวมันสิหลง
อันนั้น เอาไว้ก่อน
บ่นี่เรียกมันฝัน
เออ
อันนั้นเลขฝัน
เลขฝัน
อ่าอ่าอ่านี่ น้องนโม
เขียนเลขแล้วก็มานี่
น้องนโมเอาเขียนเลขลาว เอานี่ปากกา
ไม่
ไม่ไม่ไม่ไอตัวนี้มันชัดไอตัวนั้นมันออกไม่
ไม่
ไม่เขาไม่อีกแล้ว
อ๋อไม่อีกแล้วกู
เอาเดี๋ยวเขียนตามทีหลัง เอาเดี๋ยวจะเขียนตามทีหลังอ่ะ
อืม
เอาอะไรนะ
โอ้ชัดเหมือนกัน
แปด
เอา
ชัดเหมือน
โอ้
แปดมาอีกแล้ว
กัน
ชัดชัด
อ้าวเขียนเขียนดี
มันจะมีแปดบ่งวดนี้
อ่าเขียนดีๆลูกเขียนดีๆเขียนดีๆ
แล้วก็อะไรอีก
เอาจะมาถามตาจะรู้เหรอ
เอ้า จะมาถามทำไมตาจะรู้บ่
ๆหนูนั่นแหละต้องเขียนเออ
ก็ตามาเอากับนโม
ตาไม่รู้จักเลขก็ให้หนูเขียนให้ไง
เออ
แปด
เอา
สองอู้ชัดแล้วนี่
อ้าว
สอง
อ้าว
ชัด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 
เอา
อะไรอีกเนาะ
นี่ยังอีละบาทนี่
สามตัวแรก
สามตัว
แปดสองอะไรนะสี
แปด่ อ่า
อ้าวพอ
ไม่
เอาสองตัวทีนี้เขียนสองตัวข้างล่าง
หาสองตัวค่ะ
ข้างล่างเลย
เขียนข้างล่างค่ะ
ข้างล่างลูกข้างล่าง
มา
อ่ะแค่นี้บ่หรือมีต่อ
อาจารย์
อ่าต่อต่อเขียนเลย
ข้างล่าง
ตัวไหนเนาะ
ก็เขียนค่ะ
เอาสองตัว.
พอโอ้ยอย่าบังที่ลูกอย่าบังเขียนที่ล่ะ
เออเอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเอาโห
อ่า ห้าแล้วห้าแล้ว
เอาอีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
อ่า
เออ ต่อจากเลขห้าน่ะเอา
เหลืออีกตัวหนึ่งลูก
มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ
เอาดีๆนะ
ดีๆเอาให้แม่นๆนะคะ
เออ แม่นแม่นๆนะงวดนี้
หืม
อะไรเนี่ยเลขอะไรยังน้อยทางโน้น
อ๋อ
หนึ่ง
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 โอ้
เอ้ย
อื ม
เขียน
นี่ก็ยังหนามว่าพี่
เอา
หัวใจ
อ่านี่
อ่าอ่าหัวใจ
ลายเส้นเพิ่น
สัญลักษณ์น้องนโมต้องมีหัวใจ
ลายเซ็น โอ
ลายเส้นเพิ่
้
เออ
น
หัวใจยาวครับ
เอ อ โอ้โหอย่างนอ
อันหนาว
อะไรลูกตัวนี้ห้าหนึ่งบ่
อายกให้ FC ดูหน่อยสิ
เออแต่หนูจะอ่านให้ฟัง
อ่า ถ่ายรูปค่ะ ยกยก
หนูจะอ่านให้
อืม
ยกให้นะ
อ่าหนูจะอ่านให้
ฟัง
อ๋อโอ
ฟังโอ้
อ่าเอา
เค
อ่าอ่าอ่านให้ฟังก่อนค่ะ
เอา เลขอะไรมั่งครับ
แปดแปดสองสี่ห้าหนึ่ง
โอ
เออ
หัวใจ
อ๋อแปดสองสี่ห้าหนึ่ง
้ เป็นเป็นเลขอะไรเนี่ยวันนี้เลขอะไรเลขเลขลาวเนาะ
เลขอะไร พูดดีๆก่อนเลขลาวหรือเลขไทย
อืมเลข
วันนี้วันจันทร์
ใจ
เลขไทย
ไทยหรือลาว
ไทย
ให้ไปแล้วเขาบอกเลขไทย เราก็ไปลาวเหรอวันนี้
ไปก่อนได้ไม่เป็นไร
ไปใช่ไหม
เออ
อ่า เอาไปก่อน
เอ
ไปก่อน
อีละบอก
ได้ เอาไปก่อนได้
อ
ลาวหรือไทยลูกฮะ
ไปก่อน
อืม
ฮะ
ถูกไหมตัวไหนจะถูกวันนี้เหนียว
นะ ขอทีนี้อาบาวทีเขียนให้ชัดๆหน่อย
ไม่เลขลาว
เลขลาว
ข้างบน
เออเลข
โอ้ยจะไปให้
อืม
ลาว
ลาว
แล้วเราเขียนเลขนั้นด้วยไหม
เลขนั้น
ดูไม่ให้
อะไรนะผมลืม
แปดสองศูนย์กับห้าเจ็ดน่ะ
แปดสองศูนย์กับห้าเจ็ดข้างบนบอกเลขไทยเป็นว่า
เอา
ทั้งไทยทั้งลาวแหละ
ฝันนี่ยังวงหนึ่ง
หืม
อันนี้เลขฝัน
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่เลขฝัน
เลขความฝัน
อืม
เลขความฝัน
โอ้
เจ้าคู่
จุกครู่
เออจุกรู
อ่าจับจับให้ F F C ดูหน่อย
จุกครู่เลยทีนี้
ถือมาอาหารมาทาง
เอ้ยจุกรู
อ่าหันดีๆ
นี้ค่ะ
เลย
ดีดีๆนะโมนั่งดีๆนั่งดีๆครับ
มานั่งดีๆจุกรู
เออนั่งดีๆครับ
อ่ะนั่งหันหน้ามานี่ดีๆลูก
หมายความว่าไง
เออ
อ่ะนั่งหันหน้ามาดีๆก่อนอ่ะ
เออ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 โอ้ย
หันหน้ามา
หันหน้าดีๆค่ะ
ก่อนที่
เฮ้ยจุกรูมันหมายความว่าจังใดละบาดเนี่ย
ก่อน ก่อนที่ได้ออก ก่อนที่ได้ออกในแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วมันจับนิ่งๆครับนะโม
จับนิ่งๆเดี๋ยวจะถ่ายรูปลง
นิ่งๆค่ะ
เออไหนมอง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 กล้องหน่อย
โทรทัศน์ มองกล้อง
เออ
อืม สวยค่ะ
อ่าอ่า
ยกโปด้วยจุ
ยกโป้
สวย
เอ
กรูมัน
อ่า
อจุกรู
เอาหันทีนี้หันทางโน้นแล้วก็หันมาเรื่อยๆเอาค่อยๆหันทีลูก
อ่า
แต่ว่าเขาซื้อน้ำมักก็ออกนะ
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ สรุปตัวเลขของน้องนาโม
สี
นะครับ
่
จุดประสงค์หลักเนี่ยคือมื้อนี้วันจันทร์สิมาตามเลขเล่าวเด้
ครับ ครับ
เออแต่ว่า
ตามเด็กเล่า
มามาถามเพิ่นนะครับเพิ่นบอกว่าฝัน
เออ ครับ
อืม เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันนี่เออจากฝันแนวใดเพิ่นก็บ่บอกสู่ฟัง
อืม ครับ
เออ ก็เลยได้เลขแปดสองศูนย์
ครับ
อ่า แล้วก็หาหนึ่ง
ครับ
อันนี้เป็นเลขฝันนะ
ครับ
เอ่อน่าจะไปรัฐบาลไทยเด้
ครับ
รัฐบาลไทยงวดที่แล้วนะโอ้คักแน่อยู่
เข่าเต็ม
เออ นะครับ นี่มื้อนี้นี่
เขียนให้
น่า น่าจะเป็นไปเล่าวบ่เพื่อนบ้านเราไหม
ไปเพื่อนบ้านครับ
อันนี้เป็นต่อหมา
อืมนะครับแปดสองสี่แล้วก็ห้าหนึ่ง
ครับ
เออนะครับ เลขบ่หลายโตเลย
ครับ
เกิดต้นนี้กระแสมาแห้งเลย
มาแห้งน้องนะโม
เออเออนะครับ
เขียนทีไรออกที่นั้น
อ่านะครับ ผมก็ฝากนะครับท่านผู้ชมมักจังเอาเด้อ
ขนาดเลขไทยก็ลากเนาะ
ครับ
บ่มักขามนะครับ เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอ่าใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็สีลงทุน
ครับ ครับงวดที่แล้วเก้าหกเต็มเต็มๆเด้อ
ครับขอ แมนครับผม
งวดนี้มาตามให้แล้วครับ
ครับผมครับ
แต่ว่าบอกประเทศนอกก็โทรมา.